สวัสดีครับ มาพบกับผม 790 นะครับ ช่อง 790 นะครับ เจ็กแทงยับ มาดูนะครับ โอมหน้าพระนะครับ ลงสีรอบ3นะครับ มาดูกันว่าเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไง เสร็จ EP นี้นะครับ เสร็จแน่นอน ไอ้ที่เจ็กคิดไว้นะหน้าพระอะไรพวกนี้นะ จะต้องมีสนิมหน่อย นะขัง เจ็กก็เลือกที่จะใช้สีเขียว แซะโคน เขียวๆหน่อย พระเก่าพระเก่า สนิมเขียว ก็แทงเสร็จแล้วเดี๋ยวพอดีอ่ะบ้านพี่เขาอยู่ทางนนท์ใช่ไหมก็เดี๋ยวแวะหาโทนบางแคปล่อยได้เลย เก่าพระเก่า แวะปล่อยโทนได้เลยพี่โทน ไม่รู้เขาจะรับปะนะแต่แวะได้เพราะว่าเขา ต้อนรับ ทุกคนอยู่แล้วอะ เขาทำธุรกิจทางนี้นะครับ เคยเจอตัวจริงทีนึงก็แกก็ใจดีแต่เสียงดังหน่อย เจอครั้งแรกก็ตกใจอยู่เหมือนกันยังไม่รู้ใจกัน แต่แกเป็นคนใจดีนะลึกๆ มีอะไรดีๆก็แวะไปให้แกดูได้นะแกไม่ค่อยโกหกอ่ะแกพูดตรงๆดีก็ดีไม่ดีก็บอกไม่ดีโดนก็บอกโดนอ่ะ <laughs> โดนก็บอกโดน ไม่ต้องปั่นกว้างครับ เราพยายามทำงานให้เป็นตารางเซนนะตีช่องทำงานไปเลยว่าค่อยๆปั่นทีละช่อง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  ครับ งานจะออกมาค่อนข้างละเอียดนะครับสีเสือจะแน่นนะ ค่อยๆปั่นทีละตารางเซนนะ เนื้อเนี่ยดึงให้ตึง ดึงให้ตึงไม่ใช่ว่าดึงตึงตรงที่เขามาสักหน้าอกเนี่ยดึงตึงตรงอื่นก็ดึงตึงนะ ดึงให้ตึงสีมันจะปั่นเข้าง่ายนะปัดยังไงมันจะเข้าง่ายปัดให้บางก็เข้าบางนะ แต่ถ้ามันไม่ตึงมัน ไม่ได้ดั่งใจนะมันจะเป็นริ้วเนื้อเลยนะ จะออกมาไม่เสมอไม่ได้ดั่งใจเราอะ ก้มหน่อยครับ เจ็กก็เริ่มมาตะแคงนะครับตรงนี้ก็ใช้ตะแคงนะครับตะแคงนะครับแตะเอา แตะปัดวนค่อยๆครับค่อยๆเจ็กเดินเครื่องไฟนิดเดียวเองนะครับ แต่มันเจ็กไม่อยากบอกเลขเฉยๆว่าไม่อยากให้ยึดติดนะครับว่าต้องใช้เลขเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะ ไฟเครื่อง หม้อแปลงอะไรแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันนะครับไฟจ่ายไม่เหมือนกัน จะไปใช้ตรงนั้นมาเป็นตัวเกณฑ์วัดไม่ได้นะครับต้องใช้ความรู้สึกเท่านั้นนะครับ เพราะช่างแต่ละคนส่วนตัวก็แทงไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับว่าบางคนชอบแทงเร็วแทงช้านะครับ แต่ส่วนตัวเจ็กก็จะเป็นคนค่อยๆทำนะครับค่อยๆปั่นนะครับ งานเงาอาเจกถึงจะงานพวกอิเลซุมิงานเงาถึงจะปั่นไวนะแต่ถ้าเป็นงานพวกนี้จะค่อยๆทำนะครับ <coughs> งานตีพัดอะไรพวกนี้มันต้องปั่นโดยปริยายอยู่แล้วอันนั้นมันเราเลี่ยงไม่ได้นะแต่ถ้างานพวกนี้เราค่อยๆทำนะครับ ต้มครับ มาดูนะฮะสีฟ้าครับบางคนบอกแทงไม่ติด แทงไม่เป็นมันก็ไม่ติดครับ เก็บปั่นแค่นี้แหละครับ เข้มไหมครับ นี่กล้องโทรศัพท์ที่เหี้ยครับโทรศัพท์ยี่ห้ออะไรไม่รู้เครื่อง 2990 เจกเคยพูดหลายรอบแล้วเจกไม่มีหรอกไอโทรศัพท์ iPhone อะไรมาถ่ายเอาสีเอาอะไรอ่ะ อันนี้สีจริงที่ออกมาจริงเลย เนี่ยงานเจก สีฟ้าเนี่ยใครบอกแทงไม่ติดเนี่ยปั่นแม่งแค่นี้แหละไม่มีอันนี้ไม่มียาชานะมันติดง่ายเนี่ยแค่นี้เจกปั่นแค่นี้ นะครับ ไม่ต้องนี่ไม่ต้องซ้ำมานี่แน่นปึ๊ก แล้วเลือดไม่มีเครื่องเจ็ก ไม่ใช่ว่าตะบันเปิดเอาไฟแรงๆเพื่อให้สีมันติดไม่ใช่นะครับน้องๆ ไม่ใช่นะครับน้องๆ พี่บอกเลยว่าน้องๆคิดผิด ไม่จำเป็นต้องแรงก็ติดนะครับเนี่ย มันอยู่ที่ การทำนะครับเนี่ย ค่อยๆนวดนะครับเข้มปัดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่มั่นใจเนี่ยนวดเข้าไป ค่อยๆนวดนะครับน้องๆ ไม่มีอะไรยากเกินคนไทยเชื่อผมเชื่อเจก แต่ก่อนเจกก็เป็นแค่ขี้ยางโง่ๆคนนึงอ่ะ มันก็เป็นได้ทุกคนอ่ะเริ่ม คิดจะเริ่มไหมยังอ่ะน้องๆ คิดจะเริ่มก็เริ่มเลยถ้าชอบนะ วางสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีซะแล้วหันมาจับทำอะไรพวกกันนะ ถือว่ามันเข้าท่าดี ฝากกดแชร์เจกไว้หน่อยนะไว้ ให้เจกไว้ซื้อกล้องดีๆไว้ทำเพราะว่าเขาพูดหลายคนแล้วว่าที่ทำนี่ก็มีความรู้ดีนะ ไว้เป็นแนวทางศึกษาอะไรได้แต่ว่ากล้องมันบางทีมันไม่ค่อยชัดอันนี้ก็ต้องขอโทษ คนที่มาดูด้วยว่ากล้องมันไม่ชัด อันนี้เลี่ยงไม่ได้ ขอเวลาผมหน่อยว่าเดี๋ยวมีงบประมาณอะไร สักหน่อยก็จะเพิ่มเติมในส่วนนี้ ก็จะได้ดูกันดีๆ ไม่ต้องถามนะครับเขียวอะไร ไม่ต้องถาม บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเขียวอะไร ไม่อยากให้ความรู้ผิดๆไปนะครับอันนี้ มันเป็นเขียวที่ อยู่ไหนวะ เอทานอลนะฮะเอทานอลไม่ได้ว่าชงเองเลยนะที่ว่าบอกไม่ได้นะคือเจ็ก ภาษาอังกฤษไม่ค่อยนะฮะ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ <coughs> นี่ ยี่ห้อนี้ไม่ได้สปอนเซอร์หรอกแต่ใช้จริงยี่ห้อนี้มันสดดีสวยดีสีตักติดง่าย อะไรไม่รู้อ่านเอานะเพื่อนๆเบอร์นี้มันสวยดี ลองดู อ่านไม่ออกจริง พยายามหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวไว้รอลูกโตก่อนเดี๋ยวจะให้ลูกอ่านให้ฟัง ถามว่าเจกอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วเวลาเจกไปซื้อของหรือสั่งของเจกทำไงเจกใช้ชี้ครับ ไม่ยากครับ จะซื้อของกำเงินไปชี้เขาก็ขายครับ นะครับ ชีวิตเจกง่ายครับ สำหรับคนที่อยากมาสักกับเจกนะครับ ก็ Facebook นะครับ Facebook เจก Imagine นะครับ เจกแทงยับ ก็เจก Imagine นะครับ ก็เพิ่มเพื่อนกันได้นะครับ ก็ทักคุยรายละเอียดอะไรกันได้นะครับ ก็สำหรับเจกไม่มีอะไรคุยได้ทุกคนนะครับผม เป็นช่างสักนะครับ ไม่ได้เป็นนักเลงนะครับ มีอะไรคุยได้นะครับ ใช่ความจริงนะท่านผู้ชม น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านอาจารย์ ที่ดูทุกคนนะครับ ถือว่าเป็น มีบุญคุณกันนะครับ ที่เข้ามาดูช่างสักก๊อกแก๊ก กระแลกก๊อก นะฮะเป็นไงฮะเป็นไงฮะมาแล้วใช่ไหมฮะ มาแล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มันสวยได้อีก จริงๆ เก่งไม่เก่งในงานพวกนี้ ไม่เก่งเลยไม่ถนัดเลยบางทีปัดเลยไม่รับ แต่เนื่องด้วยบางทีก็จำเป็นต้องรับเหมือนกัน สีเหลืองติดยากใช่ไหม รอบเดียวครับพี่น้อง ปั่นแค่นี้ก็พอครับ แค่แตะก็ติดแล้วครับสีเหลือง เก็บรายละเอียดให้ดีครับเก็บรายละเอียดให้ดี ก็ งานก็จะประมาณนี้นะฮะออกมาแล้วเป็นไง แบบนี้ ก้มหน่อยครับ แบบนี้ประมาณนี้ พอจะเรียกเจกว่าช่างได้สักคนไหมครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็งานก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วโอมหน้าพระนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากเรื่องเดียวฝากแชร์ให้เจกหน่อยติดตามให้เจกหน่อยแล้วกันนะครับ ก็อยากให้ช่องมัน มีสมาชิกเพิ่มไปวันนี้นะครับผมได้มีกำลังใจจะทำอะไรนะครับก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับติดตามผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ